สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยก็พาเพื่อนๆมา ชมผักชีใบเลื่อยนะคะ อันนี้คือเราหามาปลูกเองนะคะ เพื่อนๆไม่ได้ซื้อมานะคะ สวยงามเลยค่ะ ส่วนปุ๋ยที่ปุ้ยใส่นะคะ ก็เป็น ปุ๋ยทุเรียนนะคะ ที่เขาใส่ทุเรียนนะคะ ปุ้ยก็เลยเอาตรงนั้นมาใส่นะคะ อันนี้มันเป็นดอก อันนี้คือกินได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ถ้าใครรู้ก็ เล่าให้ปุ้ยฟังหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยนะคะ ว่าเขาเอาไปประกอบอาหารยังไงนะคะ เพราะว่าดอกมันเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็กะเพรานะคะ เมื่อก่อนน่ะก็ไม่มีกะเพรากินเลยนะคะ มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ต้องซื้อกินตลอดเลยอะค่ะ แต่ตอนนี้คือเยอะแล้วนะคะกะเพราปุ้ยได้ชำไว้เยอะแล้ว นี่ก็โหระพานะคะ นี่ก็ชำไว้เยอะแล้วเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เริ่มมีหนอนมากินบ้างแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ จากที่ไม่มีอะไรเลยตอนนี้คือมีเกือบครบแล้วนะคะ ผักของปุ้ยเอง งามมากเลยค่ะ โหระพาต้นนี้ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่ชำมา ส่วนนี้ก็เป็นกวางตุ้งดอกนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยังหนาอยู่นะคะ ก็ทยอยเอาไปแบ่งปลูก ในขวดน้ำพลาสติกบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่ให้ดอกมันใหญ่กว่านี้แล้วก็ แปลงผักก็จะได้ไม่หนาด้วยค่ะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปุ้ยก็จะถอนไปปลูกเพิ่มเติมนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันหนาเกินไปนะคะ หนามากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ขนาดถอนไปตั้งเยอะแล้วนะคะ ก็ยังหนาอยู่ เดี๋ยวปุ้ยจะเอาไปปลูกใส่ ขวดน้ำอีกนะคะเพื่อนๆ ถอนให้มันบางกว่านี้ เพราะหนาเกินไปก็ไม่ดีค่ะ เป็นเชื้อราด้วยแล้วก็โตช้าด้วย อันนี้เป็นกวางตุ้งดอกฮ่องเต้นะคะ เราหว่านไว้ ปุ้ยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปปุ้ยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ก็จะมีการลงนามสัญญาจัดซื้อคือวันจันทร์นี้นะคะ
แต่ว่าที่ค้านมาตลอดก็คือชมรมแพทย์ชนบท